ทั้งหลาย เขียนเหมือนหรือต่างจากคำทั่วไป ไปชมกันครับ กดติดตามกดติดตามกดติดตาม กดไลค์กดแชร์บ่าวทิแน่เด้อ พอคลิปใหม่ๆที่ภูมิใจเสนอ ขอบคุณหลายเด้อขอบคุณหลายๆ คิดได้ไปเป็นครับ คิดได้ไปเป็นเด้อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวทิกสิพามาเรียนอักษรธรรมคำว่า ทั้งหลายทั้งหลาย ตามหลักการครับหลักการแล้วนี่ คำว่าทั้งหลายนี่เป็นคำบัญญัติคำบัญญัติก็คือให้เขียนอย่างหนึ่งแต่ให้ออกเสียงว่าทั้งหลายอืม อ่าไปเบิ่งครับว่าทั้งหลายเพิ่นเขียนมาจังใด เพิ่นเขียนด้วยตัวท่อเด้อตัวท่อ แล้วก็ไม้กัก ไม้กัก แล้วก็ตัวล่อเฟือง ตัวล่อเฟืองตัวล่อน้อยทั้งล่างเด้อ แล้วก็ ไม้ก้านะครับ ถ้าว่าตามตัวแล้วนี่ควรสิอ่านว่าทะลา ทะลาแต่เพิ่นบัญญัติว่าให้อ่านว่าทั้งหลายอืม ทั้งหลายเพื่อให้เข้าใจกันเวลาสิไปเขียนคำว่าทั้งหลายอยู่หม่องใดเขาก็บ่ต้องเขียนเต็มเขียนหลายเขียนว่าทะลา แต่ว่าให้อ่านว่าทั้งหลายอันนี้เพิ่นกับบัญญัติขึ้นมาครับ เอานำไปใส่เบิ่งนำไปใส่ตัวอย่างตัวอย่าง เอาจากสองตัวอย่างเนาะตัวอย่างแรก คนทั้งหลาย คนทั้งหลาย เขียนตัวข้อไม้ก้งตัวนอเฟืองแล้วก็เขียนว่า ทะล่าอย่างที่เฮาว่ากันไปเนาะแต่ว่าให้อ่านว่าทั้งหลายนะคนทั้งหลาย เอาอีกจากตัวอย่างหนึ่งอ่า ตัวอย่างหนึ่ง เศร้าบ้านทั้งหลาย เศร้าบ้านทั้งหลาย อันนี้ก็เขียนตัวซ้อ ไม้ก้าตัววอเฟือง ตัวบ่อ ไม้ก้าแล้วก็ตัวนอเฟืองในชาวบ้านทั้งหลายก็เขียนที่เก่าครับเขียนว่าทะล่าเด้อแล้วก็อ่านว่าทั้งหลายเป็น ชาวบ้านทั้งหลายครับ เอาท้ายนี่ เอาได้เฮียนทั้งหลายเป็นคำบัญญัติไปแล้วมื้อนี้บ่าวที่กสิมี คำคมประจำคลิปมาฝากเด้อคำคมประจำคลิปมื้อนี้บ่าวที่คิดมาเด้ แล้วก็มาพากเองนี่แหละครับอืม ความคิดทั้งหลาย เลือกสรรมาใส่ ในทางสร้างสรรค์ ความคิดทั้งหลายควรเลือกสรรมาใช้ในทางสร้างสรรค์อืม คือความคิดมันหลายพี่น้อง ความคิดนั้นมีหลายนะ คือผู้เฒ่าว่าความคิดบ่แพ้ทึนสิค้าบ่มีนะ เพราะฉะนั้นเอามีความคิดหลายๆก็เลือกใส่พี่น้อง เอาเลือกมาใส่ที่มันสิเป็นประโยชน์เนาะ เอาคอยพ้อกันใหม่ครับพ้อกันใหม่กับบ่าวทีเด้อ คันบ่แม่นผญาก็มาพ้อกันเรื่องของการเรียนอักษรธรรมบ่าวทีเรียนมากะมาแผ่มาผายนะครับบ่แม่นผู้คักแน่ดอก เป็นผู้มัก อ่า ผู้มักเนาะ พ้อกันใหม่ครับ คิดได้ไปเป็น คิดได้ไปเป็น